สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้นะครับ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาประมาณ บ่ายโมง 40 นาทีเป็นต้นไปครับ มีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจโดยเฉพาะยิ่งในวันนี้นะครับ เป็นการเอาใจคุณผู้หญิงเป็นกรณีพิเศษครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเนื้องอกในมดลูกครับ ที่บอกว่ารายการอุ่นใจใกล้หมอต้องเอาใจคุณผู้หญิงเป็นพิเศษ เพราะโรคนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่า ถ้าติดตามได้ทราบถึงภาวะอาการแล้วนะครับ น่าเห็นใจครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ไม่อยากให้จะต้องไปเผชิญกับโรคอย่างที่ว่านี้ก็มาติดตามกันดูครับว่าผู้ที่เขาเคยมีประสบการณ์ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็คือคุณรัตติกรเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลสุขุมวิทก็เลยมารักษาแล้วก็ให้ข้อมูลมากับผู้ชมรายการของเราเนี่ยนะครับ ติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอเลยครับ
ก็มีอาการปวดประจำเดือนนะคะมาประมาณ 3-4 เดือน ก็คือปวดมากกว่าปกติอะจะมีอาการแบบปวดหน่วงๆบริเวณท้องน้อยตอนเวลาที่ต้องเดินหรือว่ายืนนานๆนะคะคือตอนนั้นนะคะ ติดตามเพจคุณหมออรัณแล้วก็คุณหมอบอกว่าผู้หญิงอะควรจะตรวจภายในทุกปี ก็เลยลองไปตรวจดู เพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีอาการผิดปกติ แล้วก็พอไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก่อนแล้วก็เจอว่ามีช็อกโกแลตซีสต์ ที่รังไข่ด้านซ้ายแล้วก็ที่ผนังมดลูก ตอนนั้นก็เลย ถือผลการตรวจอะค่ะมาหาคุณหมออรัณอีกทีนึงคุณหมอผลการตรวจอะค่ะแล้วก็บอกว่าที่รังไข่ด้านซ้ายช็อกโกแลตซีสต์ที่รังไข่ด้านซ้ายอะค่ะมันเป็นลักษณะที่สามารถตัดออกได้แต่แล้วก็รังไข่อะถ้ามีความเสียหายก็อาจจะต้องตัดทิ้ง ส่วนที่ตัวผนังมดลูกค่ะมันเป็นลักษณะการฝังตัว อาจจะต้องใช้การฉีดยาให้ฝ่อเท่านั้นถึงจะสามารถรักษาได้คุณหมอก็เลยให้เลือกว่าจะกินยาฉีดยาหรือว่าจะผ่าตัดแต่ว่าเราค่อนข้างกังวลว่าถ้ากินยาหรือว่ารอไปนานๆมันจะกลายเป็นเนื้อร้ายก็เลยแจ้งคุณหมอว่าอยากจะผ่าตัดค่ะ คุณหมอก็ให้เตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะแต่ว่าระยะเวลาการเตรียมตัวคือไม่ค่อยนานเท่าไหร่เพราะว่าก็คือรีบอะ <laughs> นิดนึงแล้วก็ ก่อนผ่าตัดคุณหมอก็จะให้ทำตรวจเลือด เอ็กซเรย์ปอดตรวจคลื่นหัวใจแล้วก็ทำ CT สแกน ซึ่งผล CT สแกนออกมาตอนนั้นนะคะว่า ตัวมดลูกตัวที่อยู่ที่มดลูกอะค่ะมันเป็นลักษณะของการยื่นออกมาเหมือนหัวโนอะคุณหมอบอกว่าสามารถตัดออกได้เลยแล้วก็สามารถรักษามดลูกไว้ได้พักฟื้นที่โรงพยาบาลนะคะ3 วัน หลังจากผ่าแล้วก็รวมแอดมิดก่อนวันผ่าอีก1 วันก็คือ4 วันคือหลังจากผ่าเสร็จแล้วอะค่ะวันแรกก็แทบจะเดินได้แล้วอะเพราะว่าเจ็บแผลน้อยมากเพราะว่าเป็นการผ่าตัดผ่านกล้องด้วยคือตั้งแต่หลังผ่าตัดอะค่ะ จนถึงวันนี้16 วันแล้วแผลที่ภายนอกค่ะแผลเล็กๆก็ตอนนี้หายหมดแล้วหายดีแล้วเหลือแผลที่สะดือนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นแผลใหญ่ ส่วนอาการเจ็บไม่มีแล้วเดินได้คล่องแต่ว่าคุณหมอบอกว่าให้งดของยกของหนักแล้วก็งดกิจกรรมออกกำลังกายหนักๆอะค่ะก็จะได้ไม่เจ็บแผล
สำหรับคนไข้รายนี้นะครับมีอาการปวดหน่วงท้องน้อย ซึ่งไม่ทราบสาเหตุปวดมาประมาณ 3 เดือนครับอาการปวดก็จะเป็นมากตอนช่วงมีรอบเดือนครับวิธีการตรวจและวินิจฉัยของแพทย์นะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยสูตินรีแพทย์ก็จะซักประวัติคือถามอาการว่าเป็นมายังไงเป็นมานานเท่าไหร่มีการตรวจร่างกายถ้าเป็นทางด้านสูตินรีเนี่ยก็จะมีการตรวจภายในด้วยการทำอัลตราซาวด์เพื่อหาสาเหตุว่าอาการปวดหน่วงๆเนี้ยเป็นจากอะไรซึ่งโดยส่วนใหญ่การซักประวัติการตรวจร่างกายการตรวจภายในและการตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยครับก็จะพอบอกสาเหตุได้ประมาณ 80% ก่อนหน้านี้คนไข้เคยไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งมาก่อน พบว่าเป็นฟิล์มอัลตราซาวด์ครับที่อาจารย์หมอทำไว้ให้ก็พบว่ามีเนื้องอกที่มดลูกขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็มีถุงน้ำรังไข่ประมาณ 4-6 เซนติเมตร อยู่ที่ปีกมดลูกครับ เวลาที่เราเจอเนื้องอกที่มดลูกในสุภาพสตรีนะครับก็จะต้องมาดูว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนคนไข้มีอาการยังไง โดยปกติเนี่ยเนื้องอกมดลูกของสุภาพสตรีจะมี3รูปแบบคืออยู่ที่ผิวมดลูกอยู่ที่กลางมดลูกแล้วก็อยู่ที่กล้ามเนื้อมดลูกครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยจากอัลตราซาวด์ดูเหมือนจะอยู่ที่บริเวณผิวมดลูกแต่ขนาดไม่ใหญ่มากครับ ผู้ป่วยรายนี้มี2ปัญหาใหญ่ๆนะครับก็คือถุงน้ำที่บริเวณปีกมดลูกแล้วก็เนื้องอกที่บริเวณตัวมดลูกครับการรักษาในผู้ป่วยทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีอยู่3ทาง 1 ติดตามอาการไปก่อนก็คืออัลตราซาวด์ซ้ำทุก6เดือนนะครับ2การรักษาด้วยยา3คือการผ่าตัด ผู้ป่วยรายนี้มีความเหมาะสมกับการรักษาด้วยการผ่าตัด เนื่องจากว่ามีก้อนที่ขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ก้อนเนี่ยนะครับดูจากเบื้องต้นเนี่ยมี ปัญหาคือออกทางด้านข้างไปกดท่อไตถ้าปล่อยทิ้งไว้แล้วก้อนมันโตขึ้นอาจจะไปกดท่อไตทำให้ไตบวมและเกิดไตวายได้ครับการรักษาที่เหมาะสมในผู้ป่วยรายนี้ก็คือการ ผ่าตัดจะดีที่สุดครับ การผ่าตัดในผู้ป่วยที่มีถุงน้ำรังไข่หรือว่าเนื้องอกมดลูกนะครับทั่วๆไปการผ่าตัดก็มีอยู่2วิธีเท่านั้นเองครับก็คือผ่าแบบมาตรฐานคือเปิดหน้าท้องเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากมากนักหมอสูตินรีแพทย์ทุกคนทำได้หมดครับแต่ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีใหม่ก็คือการผ่าตัดผ่านกล้องแผลเล็กเจ็บน้อยฟื้นตัวเร็วซึ่งประชาชนทั่วไปคงเคยได้ยินซึ่งผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเราจะให้ความแนะนำให้ความรู้แล้วเนี่ยคนไข้มีความประสงค์ที่จะรับการรักษาด้วยการผ่าตัดผ่านกล้องซึ่งก็จะมีเทคโนโลยีที่มาช่วยในการทำให้คนไข้เนี่ยแผลเล็กแผลประมาณ6มิลลิเมตรเองนะครับเปิดประมาณ2แผลแล้วก็เจ็บน้อยหมายความว่าจากเดิมอาจจะเจ็บในระดับหนึ่งแต่คนไข้คนนี้คนไข้บอกว่าไม่ค่อยเจ็บแล้วก็การนอนโรงพยาบาลเนี่ยนอนโรงพยาบาลแค่ประมาณ 1-2 วันก็สามารถกลับบ้านได้ทันที โดยไม่มีภาวะแทรกซ้อนครับ ผมได้ไปเยี่ยมคนไข้หลังผ่าตัดทั้งวันที่1วันที่2จนกระทั่งกลับบ้านคนไข้พูดให้ฟังเลยว่าเจ็บแผลผ่าตัดน้อยมากเหมือนกับไม่เคยเจ็บมาก่อนซึ่งมันเหมือนเปลี่ยนโลกของคนไข้ไปก่อนหน้านี้คนไข้เคยไปเยี่ยมเพื่อนซึ่งได้รับการผ่าตัดแบบมาตรฐานคนไข้เล่าว่าประสบการณ์อาจจะไม่ค่อยดีนักคือค่อนข้างเจ็บเยอะเดินไม่ค่อยไหวอุจจาระปัสสาวะลำบากแต่ในกรณีของคนไข้รายนี้นะครับสามารถฟื้นตัวได้ภายในคืนแรกในวันที่ผ่าตัดเลยซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากสำหรับเราครับ
นี่ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่โรงพยาบาลสุขุมวิทได้ส่งมาให้ถ่ายทอดกันในรายการอุ่นใจใกล้หมอติดตามได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ บ่ายโมง 40 นาทีเป็นต้นไปวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ